สวัสดีค่ะ ช่องสูตรหวยรวยทรัพย์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นแนวทางของหวยลาวประจำงวดวันที่ 5 ตุลาคม 2563 ค่ะ เป็นชุด 4 ตัวตรงชุดเดียวนะคะ แบบที่ปักหลักในงวดสุดท้ายให้เลย ชุดนี้นะคะ เมื่องวดที่แล้วของวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ เราลงให้แล้วก็จับชุด 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นถ้าใครที่ติดตามดูอยู่พอดีว่ามันไปตรงกับหวยรัฐบาลไทยพอดีนะคะ เราสังเกตว่ายอดวิวมันน้อย ก็เลยเข้าใจว่าอาจจะมีคนที่ได้โชคไปไม่เท่าไหร่นะคะ แต่รอบนี้เนี่ยวันที่ 1 ตุลาเนี่ยคำนวณเข้าหลายสูตรมากนะคะ แล้วก็คลิปที่ลงให้ก็เข้าหลายคลิปนะคะ 2 ตัวบ้าง ตัวเด่นบ้างนะคะ ส่วนชุดสรุปรวมเดี๋ยวใครที่รอดูเข้า 3 ตัวตรง เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับชุดนี้เอาที่ชุดนี้ก่อนเลยวันที่ 1 ตุลานะคะ เราเริ่มคำนวณที่ปิดท้ายวันที่ 28 กันยา เราได้ตัวเลขออกมาเป็น 9146 นะคะ ผลที่ออกก็คือ 8849 ได้ตัวเลขที่ตรงอ่ะ 2 สูตรนะคะ ก็คือจะเป็นสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 3 ที่ได้เป็น 9 กับ 4 นะคะ ชุดที่จับชุดจะมีชุดนี้ที่เข้า 9449 ที่เราบอกว่าให้เอาไปกลับเองด้วยนะ ส่วนตัวเลขที่เป็น3 ตัว ตัวนี้ไม่เข้า เพราะว่าเราไม่มี 8 นะ เราจะมี 1 กับ 6 ในงวดที่แล้ว ก็เป็นอันว่าใครที่ติดตามชุดนี้อยู่นะคะ คุณก็จะได้ตัวเลขเข้าบนนะคะ 9449 ตัวเลขนี้ ส่วนสูตรนะคะที่นำมาใช้ก็จะมี 2 สูตรที่เข้า เพราะฉะนั้นสูตรนี้ใครที่อยากเอาไปดูเป็นเลขเด่นนะ ก็เอาไปได้ใช้แค่ 3 หลักเองนะคะหมื่นบวกร้อยบวกหน่วยนะส่วนสูตรนี้เราเอามาใช้ในงวดนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นที่มาของแนวทางวันที่ 5 ตุลาคมนะคะ สูตรที่เอามาเนี่ยก็จะเป็นหมื่นบวกพันบวกร้อยบวก10คูณด้วย 3 ตำแหน่งเดิมเลยนะคะ มาเริ่มที่สูตรที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันคูณด้วย 3 หลัก10คูณด้วย 3สูตรที่ 2 เป็นหลักหมื่นคูณด้วย 4 หลักพันหลักร้อยบวก 7 นะคะ สูตรที่ 3 เป็นหลักหมื่นบวกพันบวกร้อยบวก10คูณด้วย 3 สูตรที่ 4 เป็นหลักหมื่นคูณด้วย 3 หลักพันหลักร้อยคูณด้วย 2 นะคะ ชุดนี้จะได้ค่อนข้างครบนะคะ คำนวณแล้วก็จะได้เป็นเลข 3 ตัว 2 ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำนวณจากงวดวันที่ 23 นะคะ เริ่มที่สูตรที่ 1 หลักหมื่นก็คือเลข 6 หลักพันเป็นเลข0นะคะ คูณด้วย3หลัก10คือเลข3คูณ3ได้เท่ากับ9ใช้เลข6บวกกับ9ได้เท่ากับ15สูตรที่2นะคะ6คูณ4ได้24หลักพันคือ0หลักร้อยคือเลข1นะคะบวกกับ7 4บวก1ได้5 5บวกกับ7ได้เท่ากับ12สูตรที่3นะคะเป็นหลักหมื่นคือเลข6บวกด้วยหลักพันบวกด้วยหลักร้อยหลัก10คูณด้วย3ค่ะ6บวก1เป็น7 7บวก9เท่ากับ16สูตรที่4หลักหมื่นคือ6คูณ3ได้เท่ากับ18หลักพันคือเลข0หลักร้อยคือเลข1คูณ2นะคะก็จับเลย8บวก2ได้เท่ากับ10ใช้เลขตัวท้ายเป็นเลข0ตัวเลขที่ออกมานะคะคือ5 2 6 0ผล24กันยา50 6 2มีเลข5ที่หลักพันนะคะแล้วก็หลัก10เนี่ยเป็นเลข6เนาะหลักนี้สลับตำแหน่งกันต่อไปนะคะใช้ที่หลักหมื่นเป็นเลข0หลักพันนะคะเป็นเลข5คูณ3ได้เท่ากับ15หลัก10คือเลข6คูณ3ได้เท่ากับ18 5บวกกับ8ได้เท่ากับ13สูตรที่2นะคะหลักหมื่นคูณด้วย4จัด0ไปก่อนหลักพันคือเลข5หลักร้อยคือเลข0นะคะบวกกับ7 5บวกกับ7ได้เท่ากับ12สูตรที่3นะคะหลักหมื่นเลข0หลักพันเลข5หลักร้อยเลข0หลัก10คือเลข6คูณ3ได้เท่ากับ18ใช้5บวกกับ8ได้เท่ากับ13ตัวสุดท้ายของชุดนี้หลักหมื่นคูณด้วย3ได้0หลักพันคือ5หลักร้อยคือ0คูณ2ได้0ได้เลข5ตัวเดียวสูตรนี้นะคะชุดนี้ได้เป็น3 2 3 5เกือบจะตรงนะคะเพราะว่าผลออกมาเป็น3 2 5 3เนาะมีตรงที่หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอันนี้กลับตำแหน่งกันนิดนึงต่อไปเลยนะคะวันที่28สูตรที่1ใช้เลข4หลักหมื่น หลักพันนะคะคือ 3 3คูณ3ได้ 9 หลัก10นะคะคือเลข 3 3หลัก10คือเลข5คูณ3ได้เท่ากับ 15 เพราะฉะนั้น4บวกกับ9ได้13นะคะ3บวกกับ5ได้เท่ากับ8สูตรที่2ของเราก็คือเลข4หลักหมื่นคือ4 4 4ได้16หลักพันคือเลข3หลักร้อยคือเลข2นะคะบวกกับ7 6บวก3ได้9 9บวกกับ2ได้11 11บวกกับ7ได้เท่ากับ18เราเอาเลข8มาตัวเดียว ตัวที่3นะคะหลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยหลัก10คูณด้วย3ได้15 4บวก3เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวกกับ5ได้14ตัวต่อไปใช้เลขหลัก หมื่นคือ4คูณ3เท่ากับ12บวกด้วยหลักพันคือเลข3หลักร้อยคือ2คูณ2ได้4 2บวก3ได้5 5บวก4ได้9ตามนี้เลยนะคะ8 8 4 9เพราะว่าผลวันที่1ตุลาคมออกมาเป็น8849นะคะก็ตรงตัว มาดูการคำนวณงวดต่อไปนะคะหลักหมื่นคือเลข0หลักพันคือเลข8คูณ3ได้เท่ากับ24หลัก10คือ4คูณ3ได้เท่ากับ12 4บวก2ได้เท่ากับ6ตัวที่2นะคะหลักหมื่นคูณ4ได้0หลักพันคือเลข8หลักร้อยเป็นเลข8บวกกับ7 8บวก8ได้เท่ากับ16 6บวกกับ7ได้เท่ากับ13ตัวที่3นะคะหลักหมื่นเป็นเลข0บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อย หลัก10คูณด้วย3 4คูณ3ได้เท่ากับ12 8บวก8ได้16 6บวก2ได้เท่ากับ8ตัวสุดท้ายหลักหมื่นคูณด้วย3คือเลข0บวกด้วยหลักพัน หลักร้อยคูณด้วย2 8บวกกับ6ได้เท่ากับ14เลข3มาอีกแล้วนะคะ คิดอะไรไม่ออกให้ติด3ไว้ก่อนมาบ่อยมาก เป็นเลข6 3 8 4นะคะชุดนี้ที่เราคำนวณออกมา เหมือนเดิมนะคะจับแยกบนล่างนะคะก็จะเป็นตามนี้เลย ชุด2ตัวนะคะที่จับได้ก็จะมี 63 68 64 38 34 84 นะคะ ไปกลับนะ ต้องเน้นย้ำว่าเพราะว่าเราไม่ได้ปักหลักให้สำหรับชุดนี้นะคะถ้าจะเป็นตัวตรงก็คือจะเป็น 63 กับ 84 ไปกลับบนล่างนะคะอันนี้จับรวมนะส่วน3ตัวก็ตามนี้ จากชุดตัวเลข4ตัวนะคะจับแยก3ตัว แบบไม่ปักหลักนะคะจะได้4ชุด6 3 8 6 3 4 3 8 4แล้วก็6 8 4นะคะ4ชุดตามนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบสูตรสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะสูตรไหนที่คิดว่าเดินดีแล้วเราไม่ได้เอามาคำนวณต่อให้ก็เก็บเอาไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้จบแล้วสวัสดีค่ะ